นมโฟร์โมสต์อร่อยที่หนึ่งของพวกเรา ฉีเจ้ารอดูคืนนี้ หนูจื้นเก็บตกความน่ารักแสนซนของยูโรยศวรรธน์ที่มาเป็น MC Special ในรายการเที่ยงบันเทิงสดเมื่อวานนี้ ซึ่งก่อนเข้ารายการยูโรก็ซ้อมอ่านบทนิดๆหน่อยๆ พอถึงเวลารายการสดทั้งยูโรและนิวหนวดก็รับส่งกันได้อย่างดี ซึ่งหนูจูนแอบรู้มาว่ายูโรเป็นแฟนรายการเที่ยงบันเทิงสด ดูแทบทุกวัน เพราะชอบดูนักแสดงช่อง เจ็ด HD มาเป็น MC Special โอ้โห พอมาทำเองก็สนุกเลยนะคะ
จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็น เอ ฟ ซี ของรายการเที่ยงบันเทิงสดจะดูทุกวัน ดูทุกวันเลยจริงๆ คือที่เราดูเนี่ยเพราะว่ามันมี MC Special เปลี่ยนมาเรื่อยๆ แล้วก็มาดูวิธีการเพื่อที่จะมาปรับใช้ในตัวเองครับ มาเรื่อยๆ ถ้ามีโอกาสมาก็มาได้ เพราะว่าไม่ไกลบ้านด้วยครับ ขับมอเตอร์ไซค์มาได้ครับ <laughs> ก็ยินดีเสมอครับ สำหรับรายการนี้สนุกสนุกครับ
และช่วงนี้ยูโรเขาก็มีผลงานเพลงภาษาใจ ที่ได้ร่วมทำกับเพื่อนๆ อย่างเข้มหัสวี มุกดานรินทร์รัก เบนสันติราช เปรี้ยวทัศนียา และน้องนิรินทร์ที่ตอนนี้ เอ็ม วี ก็ออกมาแล้ว ยูโรเล่าว่าเป็นการทำงานที่สนุกได้เล่นกับเพื่อนๆ ก็ไม่เกรงทุกคนใส่ความน่ารักเต็มที่ ใครยังไม่ได้ชมก็ไปดูกันได้ใน YouTube นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ได้ทำงานกับเพื่อนๆนะฮะ ก็เป็นเพลงแบบออกแนวแบบน่ารักน่ารัก เต้นได้ มีจังหวะการเต้นด้วย มีท่าเต้นด้วยครับผม สุภาพสตรีเขาจะเต้นครับผม ครับ ส่วนเราจะเป็นแบบฟรีสไตล์ ถ้าว่างๆก็เต้นตามเต้นในแอป TikTok ด้วยได้นะครับ
พอทำออกมาแล้วเราได้เห็นผลงานที่เราได้ร่วมมือและลงมือทำเราก็รู้สึกว่าเออถ้า มันมันถือว่ามันประสบความสำเร็จแล้วใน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 สิ่งที่เราอยากทำคือมันเป็นรูปเป็นร่าง เป็นรูปเป็นร่างออกมาแล้วเออมันมันมันดูแล้วมันเออมันก็น่ารักหลังจากนี้ก็ก็ก็อยู่ที่ว่าคนคนที่เข้ามาชมจะชอบหรือไม่ชอบงานต่อไปอยากให้พวกเราทำอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้พักกันก่อน ช่วงหน้าจะพาไปพบกับคนเท่แห่งละครคนกล้าท้าชนกันค่ะ หนูจื้นกลับมาแล้ว มาพร้อมกับคนเท่ของละครคนกล้าท้าชน ที่เพิ่งเฉลยไปว่าโหนธนากรไม่ใช่คนร้าย เพียงแค่เป็นสายตำรวจที่เล่นละครได้เนียนเนียนทำให้คนดูเชื่อว่าโหนเป็นตัวร้ายไปซะแล้ว งานนี้เจอโหนในกองละครโอปป้าลำซิ่งก็คว้าตัวมาสัมภาษณ์ซะหน่อย ว่าแหมหลอกคนดูซะเปื่อยเลยนะจ๊ะ
สรุปเป็นสายสืบนั่นเอง นี่ปิดความลับแบบนี้มาตั้งนาน ใช่คือตั้งแต่ต้นเรื่องที่โดนไล่เก็บ แล้วโดดน้ำหนีไปแล้วไปอยู่ฝั่งผู้ร้าย นะครับคนก็ เฮ้ยโอ้โห ผู้กองมาวินใจแตกแล้วแต่ที่ไหนได้ เขาเป็นสายสืบครับคือมันความยากของบทนี้ก็คือ ต้องทำยังไงเราเราเราอ่านบทเรารู้อยู่แล้วเรารู้แต่ต้องเล่นยังไงให้คนไม่รู้อ่ะให้คนจับไม่ได้ว่านี่ปลอมตัวมาขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับช่อง เจ็ด HD ติดตามตั้งแต่ตอนแรกนะครับจนมาถึงตอนจบ นะครับก็ทุกคน enjoy แล้วก็สนุกกับเรื่องนี้ฝากไว้ด้วยนะครับคนกล้าท้าชนอย่าลืมดูตอนจบนะครับรับรองว่า คุณคาดไม่ถึงแน่นอน
ละครคนกล้าท้าชน จบวันพุธหน้าห้ามพลาดบทสรุปสุดท้ายกันนะคะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ